แบบโอ๊ยน่ารักว่าชอบคนนี้มากๆ จะไม่ spoil เป็นมากกว่านี้ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nesstype นะคะ ซึ่งวันนี้เนสก็จะมาแนะนำซีรีส์ให้ทุกคนได้ดูกัน คลิปนี้ก็จะเป็นซีรีส์หมวดเลขานะคะ ไปดูกันว่ามีเรื่องอะไรบ้างไปกัน เรื่องแรกที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้ไปดูกันนะคะ คิดว่าใครหลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ดูหรือเคยได้ยินมาแล้วบ้าง เพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้าง mass ในไทยเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่อง What's Wrong with My Secretary Kim ค่ะ เรื่องนี้ก็คือพระเอกเป็นรองประธานบริษัท แล้วก็มีความเก่งฉลาดหล่อรวยอะไรอย่างนี้ที่สำคัญคือหลงตัวเองมากเวอร์ส่วนนางเอกก็เป็นเลขาของพระเอก ซึ่งเป็นเลขาที่มีความสามารถมากทำงานด้วยกันมาเป็นเวลานานมาก แล้วอยู่ดีๆนางเอกก็ลาออกด้วยเหตุผลส่วนตัวพระเอกด้วยความที่แบบทำงานกันมานานเป็นเวลาเก้าปีอ่ะก็ไม่อยากให้ออกใช่ไหมก็เลยให้ทั้งหมดเลยจ้ะสวัสดิการบ้านรถอะไรอยากได้อะไรให้หมดเลยแต่ นางเอกก็ไม่เอาเพราะว่านางเอกอยากลาออกไปใช้ชีวิตบ้างเพราะว่าที่ผ่านมาทำแต่งงานอะไรอย่างนี้เขาอยากออกไปมีครอบครัวไปแต่งงานอะไรอย่างนี้พระเอกก็เลยเสนอตัวเองว่าถ้าอยากแต่งงานงั้นก็มาแต่งงานกับฉันสิอะไรอย่างนี้แต่ก็โดนปฏิเสธไปนะคะแล้วนางเอกก็อยู่ในช่วงเวลาของการ train เลขาใหม่นะคะพระเอกก็พยายามทำทุกอย่างให้นางเอกอยู่ต่อแล้วความสัมพันธ์ของเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ทีนี้ก็จะมีพี่ชายของพระเอกเข้ามาทำให้เกิดความสับสนอะไรอย่างนี้ส่วนปมของเรื่องนี้ของพระเอกก็จะมีปมเรื่องครอบครัวที่แบบไม่ถูกกับพี่ตั้งแต่เด็กเพราะอะไรก็ไปดูกันนะคะส่วนนางเอกก็จะมีเรื่องที่เขาตามหาโอป้าที่โดนลักพาตัวไปพร้อมกันในสมัยเด็กอะไรอย่างนี้ก็คือหนึ่งในไม่พี่ชายพระเอกก็พระเอกนั่นแหละค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้ฉันปวดหัวมากฉันคิดว่าเป็นอีกคนนึงแต่ว่าด้วยความหลักฐานเนื้อเรื่องมันชี้ไปอีกคนนึงอ่ะทุกคนต้องไปดูจะไม่ spoil เป็นมากกว่านี้ทุกคนไปลุ้นกันเองนะคะว่าคนนั้นจะเป็นใครเรื่องที่สองที่เนอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ไปดูกันก็คือเรื่อง The Secret Life of My Secretary นะคะเรื่องนี้ก็เป็นแนวแบบ rom-com อีกแล้วเรื่องนี้นะคะพระเอกเป็นหัวหน้าทีมโปรโมทสินค้าที่แบบหล่อเก่งฉลาดอีกแล้วแบบว่าสามารถจำชื่อคนได้หมดทั้งทั้งที่เคยเจอแค่ครั้งเดียวอะไรอย่างนี้ส่วนนางเอกก็เป็นเลขาที่ พระเอกใช้งานหนักมากใช้ทำทุกอย่างซื้อของขับรถส่งซักเสื้อผ้าขัดรองเท้าให้อาหารปลาในวันหยุดก็ใช้เรียกว่าเป็นเบมากกว่าเลขาซะอีกนะคะแต่ว่านางเอกก็ยอมทำทุกอย่างเพราะว่าต้องหาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพี่ชายที่ตาบอดเลี้ยงน้องสาวอะไรอย่างนี้แต่พระเอกก็ไล่นางเอกออกเพราะว่าพระเอกอ่ะเคยมีปมว่าถูกเลขาเขาหักหลังก็เลยเปลี่ยนเลขาใหม่ทุกๆปี แต่พระเอกดันเกิดอุบัติเหตุแล้วทำให้พระเอกต้องตกอยู่ในภาวะเสียการระลึกใบหน้าคนหรือว่าไม่สามารถจดจำใบหน้าคนได้นั่นเองค่ะทีนี้พระเอกดันจำนางเอกได้เพราะว่านางเอกอะใส่เสื้อคลุมสีแดงตลอดเวลาคือตั้งแต่รู้จักกันมาใส่เสื้อคลุมสีแดงตัวนี้ตัวเดียวตลอดเวลาเลยก็เลยทำให้พระเอกแบบจำภาพลักษณ์ของนางเอกได้ก็เลยจำนางเอกได้คนเดียวทีนี้ก็เลยต้องกลับไปตามตื้อให้เขากลับมาเป็นเลขาเหมือนเดิมเพราะว่าไม่สามารถจำใครได้แล้วไงยกเว้นนางเอกอะไรอย่างนี้เรื่องนี้ขอแบ่งปมเป็นสองปมใหญ่ๆนะคะก็คือเรื่องแรกคือปมเรื่องงานแบบพระเอกพยายามจะขึ้นเป็นประธานใช่ไหมแต่ว่าก็จะมีคนใน ทีมบอร์ดบริหารอะแบบคัดค้านไม่อยากให้พระเอกขึ้น แล้วถ้าเขามารู้อีกว่าพระเอกแบบไม่สามารถจำใบหน้าคนได้ก็ยิ่งจะไม่เหมาะต้องไปดูกันว่าพระเอกจะทำไงนะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่องที่มีคนลอบทำร้ายพระเอก ทีนี้พระเอกจำใบหน้าคนไม่ได้ใช่ไหมไอ้คนที่ลอบทำร้ายพระเอกก็เข้ามาทำงานกับพระเอกอีก คือแบบลุ้นมากแล้วก็ไปดูว่าใครอยู่เบื้องหลังเขาจะมีบอสอยู่เบื้องหลัง พีคมากบอกเลย ส่วนปมที่สองของเรื่องนี้นะคะ ก็คือปมความสัมพันธ์ต่างๆ คือพระเอกอะถูกนัดให้ไปเจอกับเวโรนิก้าพาร์คซึ่งเวโรนิก้าพาร์คนี่เป็นคนแบบมีชื่อเสียงในวงการภาพยนตร์อะไรอย่างนี้แม่ของทั้งคู่ก็นัดให้ไปเจอกัน แต่เกิดอุบัติเหตุแบบนัดคลาดเคลื่อนทำให้เวโรนิก้าพาร์คไม่ได้ไปเจอพระเอกแต่เป็นนางเอกไปแทนแล้วพระเอกดันเข้าใจว่านางเอกเป็นเวโรนิก้าพาร์คเพราะว่าวันนั้นอะนางเอกไม่ได้ใส่เสื้อสีแดงใช่ไหมแล้วก็แต่งองค์ทรงเครื่องสวยอะไรอย่างนี้ ก็เลยเข้าใจผิดแล้วนางเอกก็ดันไปสวมรอยเป็นเวโรนิก้าพาร์คไปอีก แล้วความแบบขึ้นหลังเสือแล้วมันลงไม่ได้ก็ทำให้นางเอกแบบโกหกหลายรอบมากว่าหมายถึงว่าสวมรอยเป็นเวโรนิก้าพาร์คหลายรอบมากจนพระเอกตกหลุมรักเวโรนิก้าพาร์คที่ไม่ใช่เวโรนิก้าพาร์คแต่เป็นนางเอกที่สวมรอยเป็นเวโรนิก้าพาร์คอะแต่พระเอกก็ไม่รู้ว่าคนนั้นไม่ใช่เวโรนิก้าพาร์ค งงปะก็คือพระเอกตกหลุมรักนางเอกแต่ไม่รู้ว่าเป็นนางเอกนั่นแหละค่ะ แล้วก็คนอื่นแบบแม่อะไรเงี้ยก็คิดว่าพระเอกมีความสัมพันธ์กับเวโรนิก้าพาร์คตัวจริง เรื่องวุ่นวายก็เลยเกิดขึ้น แล้วก็คู่รองก็คือเวโรนิก้าพาร์คตัวจริงกับ เพื่อนพระเอก คราวนี้มันก็เลยจะแบบวุ่นวายนิดนึง เพราะว่าเขาคิดว่าเขาชอบคนเดียวกันอะไรเงี้ย ความสัมพันธ์จะจบยังไงต้องไปดูกันนะคะ เรื่องนี้พูดได้ว่าครบรสเลยทีเดียว เรื่องที่สามที่จะมาแนะนำก็คือเรื่อง Touch Your Heart นะคะ เรื่องนี้เป็นแนว rom-com อีกแล้ว เรื่องนี้พระเอกของเราก็คืออีดงอุกและก็ยูอินนานะคะ อยากบอกว่าชอบคนนี้มากๆ <laughs> เรื่องนี้นางเอกของเราเป็นดาราดังนะคะ แต่โดนข่าวฉาวก็เลยกลายเป็นดาราตกอับ แต่ทีนี้นางเอกก็ได้ไปบังเอิญไปอ่านบทเรื่องนึงที่ตัวเองต้องรับบทเป็นทนายแล้วก็ชอบมากๆก็เลยไปขอร้องนักเขียนบทว่าขอรับเล่นเรื่องนี้ได้ไหมขอเล่นบทนี้ได้ไหมแต่ว่าด้วยความที่นางเอกโดนข่าวฉาวอ่ะใครเขาก็ไม่อยากให้เล่นแล้วใช่ไหมล่ะเพราะว่ากระแสก็จะไม่ดี แต่นางเอกก็แบบขอร้องมากๆนักเขียนบทก็เลยให้ข้อแม้มาหนึ่งข้อว่าถ้าอยากเล่นเรื่องนี้ต้องลงไปหาประสบการณ์จริงก็คือไปทำงานจริงเป็นเวลาสามเดือน แล้วพระเอกของเราก็เป็นทนายอยู่ที่บริษัท Always ซึ่งแบบเหมือนเป็น S ของบริษัทอะไรอย่างนี้เขามีความจริงจังกับงานมีเปอร์เซ็นต์การชนะคดีสูงมากก็เลยให้นางเอกไปฝึกงานเป็นเลขาพระเอกนั่นเอง ซึ่งแรกๆนางเอกก็จะมีความแบบเงงงะงะหน่อยทำอะไรไม่ค่อยเป็นเพราะแบบยังไม่รู้งานด้านนี้อะไรเงี้ยซึ่งยูอินนาเล่นน่ารักมากคือแบบทำอะไรก็ดูน่าเอ็นดูไปหมดเธอเออนั่นแหละแต่ว่าพระเอกอะรำคาญเพราะแบบเหมือนไปเป็นตัวถ่วงงานมากกว่าช่วยเขาเขาเลยไม่ต้องไม่ไม่ให้ทำอะไรเลยแบบไม่ต้องทำอะไรนั่งอยู่เฉยๆไปเลยทีเนี้ยแต่แบบพอเห็นความพยายามว่านางเอกอะอยากทำจริงๆพระเอกก็เลยแบบเออเริ่มให้เรียนรู้งานให้ทำนู่นทำนี่บ้างอะไรอย่างนี้เรื่องนี้ก็จะดำเนินไปพร้อมกับคดีต่างๆที่เข้ามานะคะแล้วความสัมพันธ์ของเขาก็จะเพิ่มขึ้นเเรื่อยๆแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักขอ spoil ว่าพอเป็นแฟนกันแล้วยิ่งน่ารักกว่าเดิมแบบน่ารักมากๆพระเอกแบบดูเป็นคนเย็นชามากๆแต่การกระทำของเขาก็คือใส่ใจแบบโอ๊ยน่ารักโดยรวมของเรื่องนี้ก็จะเป็นแนว feel good มากๆเลยนะคะจะมีดราม่าแทรกเข้ามาอยู่นิดนึงคือแบบใครชอบ feel good ต้องเรื่องนี้เลยตอนท้ายพระเอกคือคลั่งรักมากจะบอกให้ <laughs> เรื่องสุดท้ายที่จะแนะนำเรื่องนี้คือไม่เชิงเลขาแต่ก็ก็ก็เหมือนจะอยู่ในตำแหน่งเลขาแบบเขาบอกทุกคนว่าเป็นเลขาแต่จริงๆเขาเป็นบอดี้การ์ดนั่นก็คือเรื่อง Strong Girl Bong-soon นะคะเรื่องนี้พระเอกเป็นประธานบริษัทเกมชื่อดังนะคะส่วนนางเอกก็จะมีความแฟนซีหน่อยเพราะนางเอกมีพลังแบบแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ทั่วไปเป็นพลังที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษแต่ว่าเขาจะสืบทอดสายทายาทผู้หญิงเท่านั้นผู้ชายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วทีนี้นางเอกก็ไม่ได้เปิดเผยตัวว่าตัวเองมีพลังอะไรเพราะว่าอยากใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไปแล้วก็อยากเป็นคนอ่อนหวานให้กุ๊กดูปกป้องกุ๊กดูก็คือตำรวจที่เป็นเพื่อนนางเอกสมัยมัธยมแล้วนางเอกก็แอบชอบมานานแล้วนะคะแต่ทีนี้มีเหตุการณ์ที่ทำให้นางเอกต้องไปเผชิญกับอันธพาลที่เยอะมากนางเอกก็เลยต้องใช้พลังที่ตัวเองมีแล้วบังเอิญว่าพระเอกอยู่ในเหตุการณ์พระเอกก็เลยเห็นว่านางเอกมีพลังพิเศษทีนี้พระเอกก็เลยติดต่อให้นางเอกมาเป็นบอดี้การ์ดเพราะว่าตอนนั้นพระเอกกำลังโดนข่มขู่อยู่ตอนแรกนางเอกก็แบบเอ๊ยยังไงทำไมไปเป็นบอดี้การ์ดอะไรอย่างนี้แต่ว่าความฝันของนางเอกก็คือสร้างเกมที่มีตัวเองเป็นตัวละครหลักนางเอกก็เลยตอบตกลงรับงานบอดี้การ์ดเพราะมองว่าเดี๋ยวจะมีเส้นทางที่สามารถผลักดันตัวเองไปในทีมวางแผนเกมได้อะไรอย่างนี้เขาก็เลยยอมเรื่องนี้ก็จะมีปมพระเอกที่แบบถูกลอบทำร้ายที่คาดว่าจะเป็นคนในครอบครัวเพราะว่าพระเอกอ่ะได้รับหน้าที่แบบได้รับมรดกให้ดูแลบริษัทของครอบครัวทีนี้ก็เลยถูกคนปองร้ายก็น่าจะเป็นคนในครอบครัวที่อยากได้ตำแหน่งนั้นอะไรอย่างนี้ซึ่งปมนี้จบเร็วมากหมายถึงว่าเคลียร์จบตั้งแต่ครึ่งแรกปมใหญ่จริงๆของเรื่องเลยก็คือปมคดีลักพาตัวหญิงสาวซึ่งเป็นคดีที่เกิดอยู่ในย่านของบ้านนางเอกอะไรอย่างนี้คดีนี้ก็แบบกุ๊กดูเพื่อนที่นางเอกชอบอ่ะเออก็เป็นคนอยู่ในทีมที่ดูแลส่วนนางเอกก็เป็นเหมือนพยานเพราะว่านางเอกเคยได้ยินเสียงฆาตกรก็เลยพัวพันกับคดีนี้ไปเรื่อยๆแล้วเรื่องนี้ก็จะมีเรื่องความสัมพันธ์ที่เข้ามาให้เราไปลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงเป็นรักสามเศร้าจริงๆก็ไม่สามเศร้าอะแบบหลายเศร้าเลยจะบอกให้แบบนางเอกแบบชอบกุ๊กดูพระเอกตกหลุมรักนางเอกกุ๊กดูมีแฟนแล้วแต่แฟนกุ๊กดูก็เหมือนจะไปชอบน้องชายนางเอกอะไรยังไงความสัมพันธ์จะจบลงยังไงก็ไปติดตามดูกันเองนะคะนี่ก็คือซีรีส์แนวเลขาสี่เรื่องที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ไปดูกันนะคะแล้วก็จะมีซีรีส์แนวออฟฟิศสไตล์คล้ายๆอย่างนี้ใครอยากดูเม้นมาบอกกันได้นะหรือว่าใครอยากให้แนะนำซีรีส์แนวไหนก็เม้นมาบอกกันได้นะคะเดี๋ยวจะรวบรวมแล้วมาทำให้ทุกคนดูกันวันนี้ไปแล้วบาย